ครับผมเตรียมเครื่องปรุงนะครับ ต
เอาไปอึด
ำตะไคร้นะครับ พริกแห้งนะครับ ครับ
ยอ
ใส่กระเทียมใส่ต้นหอมนะครับลงไปตำนะครับเป็นเครื่องนะครับ
ยังเย็
อ่อมนะครับเมนูอ่อม
ครับ ไปอีกแล้วบ่ อาหารครับ เซฟครับเซฟ
ลองเอาหมูป่ามาอ่อมดูนะครับไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะ
วันนี้ลองออมหมูป่าครับ
หมูป่าอ่อมนะครับ ครับ
หมูป่า
ใส่เครื่องรอลงเลยนะครับ เอาหมูป่าครับ
เอาไว้นี่
ครับ ปรุงหรอท่านปรุง
ท่านบุญ ได้หมดเลยปะ ออมครับวันนี้ออมครับ ครับ
นี่
มันใหม่หมด วันนี้เมนูอ่อมครับ
ครับผมอยู่กับเชฟพี่ตงกระทะบุ้มเหมือนเดิมนะครับวันนี้
อ่อมหมูป่า ครับอ่อมหมูป่าครับ
ครับ นี่นะครับเมนูหมูป่านะครับ อร่อยนะครับลองไปทำกันดูนะครับผม
เมนูอ่อมหมูป่าครับ อยู่เดิมครับอยู่เดิม
จากเชฟกระทะบุ้มภูเขาครับ <laughs> ครับผม